หญิงจีนป่วยขั้นโคม่าจากการดื่มชาไข่มุกวันละ 2 แก้วเป็นประจำทุกวันตลอดทั้งเดือน ปฏิเสธไม่ได้ว่าเครื่องดื่มอย่างชาไข่มุกนั้นได้รับความนิยมในภูมิภาคเอเชียเป็นอย่างมาก ซึ่งแม้จะผ่านมานานหลายปีก็ตาม แต่ความนิยมในเครื่องดื่มชนิดนี้ยังไม่เสื่อมลงไป และแน่นอนว่าการรับประทานอะไรในปริมาณที่มากเกินพอดี ก็จะส่งผลร้ายต่อร่างกายได้ อย่างกรณีของหญิงชาวจีนผู้เสพติดชาไข่มุกอย่างหนักหน่วง เคสของหญิงสาววัย 18 ปีจากนครเซี่ยงไฮ้ประเทศจีน มีรายงานว่าล้มป่วยถึงขั้นโคม่าจากภาวะเบาหวาน หลังจากการดื่มชาไข่มุกเป็นประจำทุกวันตลอดทั้งเดือน พ่อแม่ของเธอระบุว่าเธอมีอาการเสพติดชาไข่มุก จะต้องดื่มเป็นประจำทุกวันตกวันละ 2 แก้ว และเป็นเช่นนี้ตลอดทั้งเดือน จึงกลายเป็นสาเหตุที่ทำให้ระดับน้ำตาลในเลือดพุ่งสูงขึ้นอย่างรวดเร็ว ในวันที่เธอเริ่มแสดงอาการวันนั้นทางครอบครัวพบว่าเธอล้มลงและไม่ตอบสนองใดๆ จึงจำเป็นต้องเร่งส่งตัวไปยังโรงพยาบาล แพทย์ได้ทำการตรวจหาสาเหตุอย่างละเอียดแล้วก็พบว่าปริมาณน้ำตาลในเครื่องดื่มชาไข่มุกแต่ละแก้วมีน้ำตาล 100 กรัมหรือ 25 ซองในเครื่องดื่มปริมาณ 750 มิลลิลิตร ชาไข่มุกแต่ละแก้วทำให้เธอมีระดับน้ำตาลในเลือดสูงขึ้น 25 เท่าจากระดับปกติ และเป็นสาเหตุหลักที่ทำให้เธอมีอาการภาวะเบาหวานรุนแรงจากน้ำตาลในเลือดที่สูงเกินกว่าปกติ โดยในช่วงก่อนที่เธอจะเข้าโรงพยาบาล มีรายงานระบุว่าเธอหิวน้ำบ่อย มีอาการวิงเวียนหน้ามืดคลื่นไส้ และมักจะต้องเข้าห้องน้ำอยู่บ่อยๆ ซึ่งเป็นสาเหตุของภาวะระดับน้ำตาลในเลือดสูงร่วมกับภาวะเลือดเป็นกรด กระบวนการรักษาหญิงสาวรายนี้จำเป็นจะต้องใช้เครื่องช่วยหายใจ และใช้การฟอกเลือดด้วยเครื่องไตเทียม เพื่อช่วยซ่อมแซมความเสียหายที่เกิดขึ้นกับไต จนในที่สุดแล้วเธอก็ฟื้นจากอาการโคม่าใน 5 วันให้หลัง ในระหว่างที่พักรักษาตัวอยู่ ต้องใช้เวลานานนับเดือน เพื่อให้อาการคงที่ น้ำหนักตัวลดลงมากถึง 35 กิโลกรัม และจะย้ายไปพักรักษาตัวที่โรงพยาบาลอีกแห่งเพิ่มเติมต่อไป